แด่พ่อค้าแม่ค้า ที่กำลังท้อแท้ หมดไฟ ใกล้จะหมดฝัน Lazada พร้อมช่วยปลุกฝันให้คุณ ฝันที่จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆ ฝันถึงกิจการที่ขยายใหญ่ขึ้น ฝันถึงยอดขายปังแบบไม่มีพัก ไม่ว่าฝันของคุณจะเป็นแบบไหน เพียงสมัครเปิดร้านกับ Lazada เราก็พร้อมช่วยปั้นฝันของคุณให้เป็นจริง ลงขายฟรีไม่มีคอมมิชชั่น ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง ส่งเสริมการขายให้โตไว ยอดขายเพิ่มทุกวัน ใส่ใจทุกร้านมีทีมงานหลังบ้านคอยช่วยเหลือ พร้อมเป็นส่วนหนึ่งของ community ผู้ขาย Lazada เพราะฝันของคุณก็คือฝันของเรา สมัครเลย